สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็ไม่ได้จะมาแจกสูตรอาหารอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไปเจอคลิปคลิปหนึ่งในโซเชียลมานะคะ คือเขาน่าจะเป็นคนประเทศจีน น่าจะนะคะ ก็คือเขานำมันฝรั่งเนี่ยมาทอดทำให้เป็นเหมือนพวกมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนะคะ แต่ว่าเขาเอามันที่เป็นครึ่งวงกลมเนี่ยมาประกบติดกัน แล้วก็โรยด้วยแป้งนะคะ เพื่อให้เขาเชื่อมกัน แล้วก็นำไปทอด แล้วพอทอดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีความฟูกรอบดูน่ารับประทานมากเลย เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวก็เลยอยากจะลองทำบ้างเลยชวนเพื่อนๆมาทำด้วยกันค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่ามันจะรอดหรือว่าจะพังนะคะ ก็วัตถุดิบก็จะต้องประกอบไปด้วยมันฝรั่งค่ะ เกลือแล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ จริงๆในคลิปเนี่ยเขาจะบอกมาเป็นภาษาจีนนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้แป้งอะไรก็เลยตีเอาเองว่าน่าจะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราก็เริ่มจากปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนนะคะ เมื่อปอกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำเขาไปล้างแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเขามาผ่าแบ่งครึ่งกันค่ะ การทำของเรานี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างล้วนกะเอาเองทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้รู้สูตรที่แน่นอนมาค่ะ ก็คือเห็นเขาทำแล้วก็เลยอยากจะทำตามบ้างก็เท่านั้นเองนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวที่ปอกผลไม้หรือว่า peeler เนี่ยนะคะ ฝานให้มันฝรั่งของเราเนี่ยเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ จริงๆตามในคลิปเนี่ยมันที่เขาฝานออกมามันจะมีชิ้นที่ใหญ่กว่านี้นะคะ เป็นชิ้นที่บางประมาณนี้แหละ แต่ว่าจะมีความหนาความกว้างมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่ารูปทรงของมันฝรั่งของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลยได้มาลักษณะนี้ค่ะ เราฝานมันเอาไว้จนเต็มเขียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำแป้งที่เราคิดเอาว่ามันน่าจะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ มาโรยลงไปบนมันฝรั่งของเราให้ทั่วทั้งชิ้นค่ะ เขาใช้วิธีการโรยเอานะคะ แต่ว่าเราก็ทาลงไปให้มันทั่วทั้งชิ้นแบบนี้เลย พอเราทาจนครบทุกชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมันฝรั่งอีกครึ่งลูกที่เหลือนะคะ มาฝานเป็นแผ่นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ประกบลงไปด้านบนของมันฝรั่งที่เราฝานไว้แผ่นแรก แล้วก็มีแป้งเนี่ยนะคะ เราคิดว่าตัวแป้งเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ใช้เชื่อมประสานให้มันติดกันโดยที่ไม่แยกออกจากกันนะคะ ก็ฝานแล้วก็วางลงไปแล้วก็กดให้เขาติดๆกันแบบนี้เลยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะเพื่อนๆว่าสูตรนี้เนี่ยเราไปเจอมาใน Facebook นะคะ แล้วก็หาคลิปต้นฉบับไม่เจอแล้วเลยไม่รู้ว่าขั้นตอนที่มัน เป๊ะๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตัวภาษาที่เขาใช้บอกเนี่ยบอกวัตถุดิบอะไรเงี้ยมันเป็นภาษาจีนก็เลยอ่านไม่ออกจริงๆแล้วเมื่อคืนก็ดูตอนที่แบบยังง่วงๆด้วยนะคะ ก็เลยจำมาได้อาจจะไม่เป๊ะสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากจะมาลองทำดู ก็ถ้าหากว่ามันผิดพลาดตรงไหนหรือว่าดูแล้วขัดหูขัดตาขัดใจเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็หลังจากที่เราประกบมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นำทิชชู่สำหรับใช้ในครัวเนี่ยนะคะ มาซับเอาน้ำออกซับทั้งสองด้านเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คิดเอาเองค่ะในคลิปเนี่ยมันไม่มีหรอกคิดเอาเองว่าถ้าหากว่ามันแห้งเนี่ยมันน่าจะทอดให้กรอบได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ซับไปเลยค่ะซับทั้งสองด้านเลยซับจนเรารู้สึกว่าโอเคมันเริ่มแห้งแล้วมันเริ่มแบบไม่ชื้นเกินไปแล้วนะคะเราก็เตรียมนำเขาไปทอดได้เลยค่ะโดยนี้เนี่ยเราจะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันให้เยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนมากๆในการทอดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปตัวขอบเขาจะไหม้นะคะส่วนตัวด้านในเนี่ยเขาจะยังไม่สุกอันนี้ก็ต้องระวังมากๆเลย ก็ตั้งไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปค่ะพอน้ำมันเริ่มอุ่นๆเราจะไม่ใส่ตอนน้ำมันร้อนจัดนะคะเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะไหม้เร็วค่ะ ก็พอน้ำมันแค่พออุ่นๆเนี่ยเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ในขั้นตอนการทอดก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะต้องใช้ไฟอ่อนมากๆเลยไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนเวลาทอดนะคะตอนที่ทอดเนี่ยตอนอยู่ในกระทะเนี่ยเขาจะมีความพองตรงกลางขึ้นมาบางชิ้นนะคะแต่ว่าตามต้นฉบับคลิปเนี่ยมันจะต้องพองทุกชิ้นเลยอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดจากอะไรนะคะบางชิ้นก็พองบางชิ้นก็ไม่พองนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนี่ยบางชิ้นก็จะมีความแบบพองเหมือนตัวพลูทุเรียนเลยนะคะแต่ว่าบางชิ้นก็คือเรียบเป็นมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าเขาจะสุกกรอบดีนะคะ ต้องทอดจนเขากรอบนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปนิ่มบนด้านบนนะคะ ก็พอทอดจนเขากรอบดีแล้วนะคะเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราทอดแค่นี้เนี่ยมันอาจจะกรอบนะคะแต่มันอาจจะไม่กรอบนานเพราะฉะนั้นเราก็จะพักเอามันฝรั่งที่เราทอดไว้ให้เย็นแบบนี้นะคะเย็นสนิทเลยแล้วเราก็ เตรียมนำเขาไปทอดในน้ำมันที่เดือดจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยน้ำมันเราเร่งไฟแรงแล้วก็มันร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เทมันฝรั่งที่เราทอดแล้วเนี่ยลงไปทอดซ้ำอีกทีค่ะ คราวนี้เนี่ยนะคะ ทอดแค่จนกว่ามันเนี่ยเขาก็จะเริ่มสีเข้มขึ้นนิดหน่อย ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราใช้ไฟแรงแล้วก็น้ำมันแรงนะคะ พอเขาเริ่มได้ที่เนี่ยเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้มันฝรั่งของเราเนี่ยกรอบนานกรอบทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทอดเสร็จเรียบร้อย สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเสิร์ฟก็เลยโรยเกลือนิดหน่อยค่ะ ใครจะโรยด้วยผงปาปริก้า ผงพิซซ่า ผงชีส ผงอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ตามสะดวกได้เลย เพราะว่ามันของเราเนี่ยกรอบแน่นอนนะคะ จริงๆไอตอนที่ทอดครั้งที่2เนี่ยมันเป็นวิธีการเทคนิคที่ทำให้มันเนี่ยกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะของทอดอะไรต่างๆ เมื่อเอาลงทอดด้วยไฟแรงครั้งที่2เนี่ยเขาจะกรอบมากกรอบทนกรอบนานนะคะ จริงๆในคลิปมันไม่ได้มีบอกค่ะ ก็เผื่อใครอยากลองนำไปทำไปใช้ก็ลองดูนะคะ ก็ถ้าถือว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นของในคลิปตามต้นฉบับจริงๆเขาจะมีความฟูกรอบดูน่ารับประทานมากเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ มันกรอบมันอร่อยมันหอม แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ฟูมากเท่าต้นฉบับเท่านั้นเองค่ะ ถ้าหากว่าใครว่างๆก็ลองไปทำดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ